สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ Boss Kanta นะคะ Boss Kanta อสังหาพารวยค่ะ วันนี้นะคะกันตาอยู่ที่บ้านอัยราพูลวิลล่าแล้วก็บ้านต้นรักจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เส้นทางตรงนี้นะคะ อยู่ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ อยู่ไม่ไกลสะพานแม่น้ำแควแล้วก็สกายวอล์กกาญจนบุรีนะคะ ใช้เวลาเดินทางขับรถทีจากสะพานแม่น้ำแควค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสไตล์พูลวิลล่าค่ะ หรือว่าบ้านพักตากอากาศของคนหลาย ๆ คนที่อยากจะมีบ้านหลังที่2นะคะข่าวดีสำหรับนะคะอสังหาที่กาญจนบุรีนะคะ ต้นปี 2566 ค่ะนะคะมอเตอร์เวย์จากบางใหญ่จะมุ่งตรงสู่กาญจนบุรีนะคะ ใช้เวลาเดินทางเพียง 50 นาทีเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านไหนที่สนใจอยากจะมีบ้านหลังที่ 2 และมีการคมนาคมสะดวกนะคะ Boss Kanta แนะนำที่กาญจนบุรีนะคะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะซื้อบ้านเพื่อการลงทุนนะคะ ก็สามารถมาปรึกษากับกันตาได้นะคะ ที่โครงการอัยราพูลวิลล่าโครงการบ้านต้นรักจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ บ้านของเรานะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3.xx ไปจนถึง 4.xx ล้านบาทนะคะ ท่านไหนที่มีเงินเก็บเงินในวัยเกษียณอายุราชการและอยากจะมีเงินแบบ passive income นะคะ ก็คือมีเงินเป็นรายเดือนนะคะนำเงินมาลงทุนซื้ออสังหาแล้วก็ได้รับค่าเช่าเป็นแบบรายเดือนนะคะ ขั้นต่ำนะคะ 15,000 บาทนะคะ ท่านไหนที่ฟังตรงนี้แล้วสนใจอยากจะซื้อบ้านกับเรานะคะ มาปรึกษาได้นะคะที่ 0656697914 0656697914 นอกจากท่านได้บ้านแล้วนะคะ ท่านยังได้ธุรกิจนะคะ ในการปล่อยเช่าด้วยนะคะ ถ้าทำการตลาดไม่เป็นนะคะ Boss Kanta อาสาช่วยแนะนำหาการตลาดให้นะคะ วันนี้นะคะ Boss Kanta อสังหาพารวยนะคะ Boss Kanta CEO สายทานอัยรารีสอร์ทนะคะ ขออนุญาตพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ